สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bangkok Gold Official กับผมหมอแชมป์ กันตพัฒน์ อัครเตชาวรนันท์ที่จะมาทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ โชคลาภ ผมก็จะมีคำแนะนำดีๆ มาให้ทุกคนได้เตรียมตัวรับมือกันในทุกๆเดือน แล้ววันนี้เราก็อยู่กับแขกรับเชิญในรายการของเรานะครับ ที่จะมาเป็นตัวแทนของชาวลัคนาราศีมังกรครับ ก็สวัสดีคุณโยเกิร์ตด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ โอเค วันนี้คุณโยเกิร์ตมีคำถามอยากจะถามอะไรเป็นพิเศษไหมครับในวันนี้อยากจะดูอะไรไหม
อยากจะดูเรื่องการเงินช่วงนี้ค่ะ
การเงินติดขัดหรือว่าฝืดหรือว่ายังไงหรือว่ารอโชคลาภอยู่
อ่ารอโชคลาภละกันค่ะ
รอโชคลาภอยู่ด้วย โอ้โอเคแสดงว่ารอโบนัสอยู่หรือเปล่าครับอ่าได้ครับได้
<laughs>
เดี๋ยวผมมาดูให้นะครับผมอ่าเดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มดูจากเรื่องของการงานกันก่อนนะครับผมอ่าการงาน
ได้ค่ะ ค่ะ
อืมการงานในเดือนนี้นะครับผมของชาวราศีมังกรนะครับผมต้องบอกว่ามี งานเข้ามาเนี่ย หลายรอบทิศมากเลยนะครับผมเป็นช่วงที่งานหนักพอสมควรอ่างานหนักพอสมควรแล้วก็มีอะไรให้ทำอยู่ตลอดเวลาแทบเรียกเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีเวลาพักเลยนะครับผมแต่ว่าดูเหมือนว่าแต่ละอย่างเนี่ยก็ค่อนข้างจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผมอ่าเหมือนกับมีงานเนี่ยเข้ามาเยอะ เข้ามาเยอะมากแต่ว่าเหมือนกับมามาแล้วก็ไปมามาเคลียร์แล้วก็ไปนะครับผม
ค่ะ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่แบบว่าเป็นปัญหาหลักอ่าทำให้แบบว่าต้องติดขัดอะไรนะครับผมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะดีนะครับอ่าต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการคุมบริวารและอ่าการงานในเดือนนี้ของชาวราศีมังกรเนี่ยที่จะต้อง ที่จะต้องเฝ้าระวังก็จะเป็นในเรื่องของบริวารซะส่วนใหญ่นะครับผมพยายาม ตรวจเช็คกับทางกับบริวารของเราให้ดีทำงานดีไหมทำงานสุจริตไหมทำงานมีปัญหาอะไรไหมติดต่อกับลูกค้าแล้ว แล้วเขาเป็นไปตามอย่างที่บอกเราไหมพยายามแบบว่าเช็คกับหลายๆทางนิดนึงนะครับผมเพราะว่าในเดือนนี้ปัญหาเรื่องเรื่องงานน่ะถือว่าดีอยู่ในเกณฑ์ดีมากๆแต่ว่าเรื่องที่ต้องระวังจะเป็นบริวารที่จะสร้างปัญหาทำให้เราปวดหัวได้นะครับผมลูกน้องลูกน้องอะไรพวกนี้นะครับผมก็
ค่ะ
ถ้าคุณโยเกิร์ตมีลูกน้องก็พยายามเช็คกับลูกน้องให้ดีๆนะครับผมอ่าแล้วก็
ได้ค่ะ
ต่อมาครับผมก็การงานของชาวราศีมังกรในเดือนนี้นะครับผมค่อนข้างจะเด่นในเรื่องการติดต่อค้าขายอ่าต่างทางไกลอ่าถ้ามีการติดต่อไปแต่ว่าอ่าเดินต้องเดินทางไปหาลูกค้าแบบนี้นะครับผมก็จะได้กำไรที่ดีมากๆกลับมานะครับโดยเฉพาะว่าถ้ายิ่งต่างถิ่นยิ่งต่างแดนพวกนี้ก็จะยิ่งดีมากๆเลยครับโอเค
โอเคค่ะ
ต่อมาครับผมก็จะเป็นเรื่องของการเงิน อ่าโอเค การเงินในเดือนนี้นะครับ ใช้จ่ายเยอะ มีเรื่องใช้จ่ายเยอะมาก
ใช่ค่ะ
นะครับผมแต่ว่าข่าวดีก็คือว่าเดี๋ยวจะมีลาภลอยมาด้วย
อ่า
อ่า เดี๋ยวต้องมาดูว่าลาภลอยเนี่ยจะมาจากงานจะมาจากผู้ใหญ่หรือว่ามาจากดวงเสี่ยงโชคแต่ดวงเสี่ยงโชคเดี๋ยวเราไปเปิดตอนท้าย
ได้ค่ะ
นะครับผม เท่าที่ดูแล้วนะครับผม เงินเนี่ยการเงินในเดือนนี้นะครับผมจะมีลาภลอยที่มาจากผู้หลักผู้ใหญ่อ่าอันดับแรกเลยนะมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีค่อนข้างจะ
ค่ะ
มีอายุแล้ว อ่าฉะนั้นเนี่ยถ้าเราได้มีการกลับไปเยี่ยมผู้หลักผู้ใหญ่อะไรเงี้ยนะครับผมก็มีมีโอกาสสูงมากที่ท่านจะแบบว่าให้ให้เงินให้ทองกลับมาอะไรเงี้ยนะครับอ่า
อ่า โอเคค่ะ
โอเคหรือบางทีอาจจะให้ให้แบบว่ามรดกมาสักหน่อยนึงอะไรอย่างนี้อ่าต่อมาครับผม
<laughs>
อืมอืม ในเรื่องการเงินของชาวราศีมังกรนะครับผมมีความเด่นเรื่องหนึ่งด้วยก็จะเป็นเรื่องของเอ่อเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ อืมใครใครก็ตามนะครับผมที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมักจะได้เงินถ้าจะขายอสังหาริมทรัพย์เดือนนี้ก็ก็มีกำไรสูงมากๆถ้าจะทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกปล่อยเช่าในเดือนนี้อสังหาริมทรัพย์ก็ทำเงินได้ดีมากๆมีเกณฑ์ปล่อยเช่าได้สูงนะครับหรือว่าใครก็ตามที่กำลังจะทำการซื้อขายอ่าหรือคนที่ทำธุรกิจซื้อมาขายไปเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์พวกนี้
โอเคค่ะ
นะครับผมก็จะได้กำไรที่ดีมากๆในเดือนนี้นะครับผมอ่าพยายามคนที่เป็นชาวราศีมังกรพยายามอยู่กับพวกอสังหาริมทรัพย์ไว้หรือว่าดูๆเอาไว้หรือมีโอกาสเนี่ยลองเอาไปขายดูลองเอาไป ลองเอาไปเป็นนายหน้าดูอะไรเงี้ยนะครับผมโอกาสที่จะขายเนี่ยมีสูงมากได้โชคได้ลาภก้อนโตแน่นอน
ได้ค่ะ
อืมต่อมาครับผมก็จะเป็นดวงความรักอ่าช่วงนี้คุณโยเกิร์ตดวงความรักเป็นยังไงบ้างครับ
ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ
เรียนเขียนที่ว่ามีคู่แล้ว
ยังค่ะ
อ๋อยังคุยคุยกันอยู่
ค่ะ
อ๋อ โอเค ได้ครับได้อ่างั้นเดี๋ยวเรามาดูดวงความรักของคนโสดกันก่อนเลยแล้วกัน อืม ดวงความรักคนโสดนะครับผมของชาวราศีมังกรในเดือนนี้นะครับผมเป็น เป็นเดือนที่เป็นเดือนที่อยู่ในช่วงของการดูดูกันในเดือนนี้นะครับผมแล้วก็มีการที่โอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ก็มีสูงไหมก็มีสูงเหมือนกันนะครับผมอ่าเป็นเดือนแห่งการชี้ชะตาเลยก็ว่าได้ว่าอ่ากับคนเนี้ยคนที่คุยอยู่นะครับผมเราจะเอายังไงเขาต่อดีเราจะไปต่อไหมแต่ถ้าเราไม่ได้ไปต่อคนนี้ก็คือเราจะเลิกคุยไปเลยมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมคนไหนที่ได้ไปต่อนะก็คือจะได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปเป็นแฟนไปเลย
ค่ะ
อ่าแต่ถ้าไม่ได้เป็นแฟนในเดือนนี้ ส่วนใหญ่เลยนะก็คือจะแยกกันไปเลยก็คือจะหายกันไปเลยนะครับผมแล้วก็ไปได้มีเอ่อได้มีโอกาสที่จะได้เปิดรับคนใหม่เข้ามานะครับผมอ่ะ
โอเค
แล้วที่สำคัญนะครับผมที่สำคัญเนี่ยในเดือนนี้นะครับชาวราศีมังกรเนี่ย มี ดวงนะครับผมมีดวงรักเก่ารอ return ด้วยอ่ารักเก่าจะกลับมาในเดือนนี้นะครับก็จะสังเกตเลยว่าจะได้มีโอกาสได้คุยกับคนที่เคยคุยหรือว่าคนรักเก่าๆเนี่ยก็จะวนเวียนกลับมาให้ได้คุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมถ้าใครที่ ยังเฝ้ารอเขาอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาสานสัมพันธ์กันต่ออีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ
อ่ะต่อมาก็จะเป็นดวงความรักของคนที่คนที่มีคู่แล้วในเดือนนี้นะครับผมดวงความรักของคนที่มีคู่ชาวราศีมังกรเนี่ยจะรู้สึกเหงาเหงาหน่อย นะครับผมจะรู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยแฟนเราไม่ค่อยมีเวลาให้เราเลยนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเขาทำแต่งาน แล้วก็แบบไม่ค่อยสนใจเราไม่ค่อยดูแล take care เราเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับผมก็จะทำให้ เราเนี่ยเกิดการน้อยใจเกิดการงอนเนี่ยเกิดขึ้นได้หรือว่ามีปัญหาทะเลาะกันได้นะครับผมก็เป็นจะเป็นเรื่องของเวลาซะส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าในเรื่องอื่นเนี่ยดูแลเราค่อนข้างจะโอเคอยู่นะคะถ้าเราเอ่ยปากขออะไรไปเขาก็ทำให้นะครับผม เพียงแต่ว่าขอแค่ให้เอ่ยปากไปแค่นั้นเองแต่ถ้าเราไม่ได้เอ่ยปากก็อาจจะ อาจจะแบบเขาอาจจะละเลยตรงนั้นไปนะครับผมอ่าต่อมาก็จะเป็นดวงสุขภาพ อืม ต่อมาครับผมก็จะเป็นดวงสุขภาพของชาวราศีมังกรในเดือนนี้นะครับผมอาจจะต้องระวังนะครับผมปัญหาในช่องท้องหน่อยนะครับผมท้องอืดท้องเฟ้อโรคกระเพาะกรดไหลย้อนในเดือนนี้นะครับอาจจะต้องระวังเฝ้าระวังเป็นพิเศษอาอาจจะต้องงดทานพวกของมันของทอดหรือว่างดทานมื้อดึกอะไรเงี้ยครับก็จะช่วยได้เยอะนะครับและนอกจากนั้นนอกจากปัญหาช่องท้องแล้วนะครับก็จะมีอาการปวดหลังที่ต้องเฝ้าระวังด้วยนั่นเองนะครับผม ใครที่นั่งทำงานประจำก็อย่าลืมยืดเส้นยืดสายกันหน่อยนะครับผมจะช่วยได้เยอะนะครับแต่เดือนนี้
ค่ะ
รับรองว่าปวดหลังแน่นอนนะครับผมต่อมาครับก็จะเป็นดวงเสี่ยงโชคนะคุณโยเกิร์ตมีเสี่ยงโชคบ้างไหมครับ
มีบ้างค่ะบางครั้ง
มีบ้าง โอเคดวงการเงินเราเด่นมากๆเลยนะครับในเดือนนี้เดี๋ยวจะมาดูว่าจะมี
<chuckles>
ได้มาจากดวงเสี่ยงโชคอีกช่องทางหนึ่งไหมนะครับ อืม ดวงการเงินเนี่ยเด่นมากในทุกทางนะครับผมแต่ว่า ในเรื่องดวงเสี่ยงโชคยังไม่เด่นสักเท่าไหร่เลยนะครับผมบอกเลยว่าเดือนนี้
อา โอเคค่ะ
มีเกณฑ์จะถูก ถูกกิน
<chuckles>
ถูกกินเยอะหน่อยนะครับผมอ่าใครที่จะเล่นเยอะก็อาจจะต้อง safe safe เบาๆหน่อยนิดนึงนะครับอ่า วันนี้คุณโยเกิร์ตมีคำถามอยากจะถามอะไรเพิ่มไหมครับ
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีได้ครับผมเดี๋ยวทีนี้จะทำนายผมจะทำนายให้ดูนะครับว่าวิธีการแก้เคล็ดให้กับชาวราศีมังกรแล้วกันว่าเดือนนี้อยากจะทำอะไรเพื่อเป็นการไปเสริมดวงขึ้นมาได้บ้างนะครับผมมีอะไรบ้าง อ่ะ เดือนนี้นะครับผมชาวราศีมังกรนะครับผมถ้าอยากจะทำบุญเสริมดวงนะผมแนะนำว่าให้ไปขอพรกับพระพิฆเนศอ่าก็จะได้ในเรื่องของโชคลาภกลับมาด้วยนะครับผมใครที่อยากจะเสริมเรื่องโชคลาภดวงสิงโชคก็ขอพระพิฆเนศได้นะครับผม
ได้ค่ะ
โอเคครับผมก็วันนี้คุณโยเกิร์ตมีคำถามอยากจะถามอะไรอีกไหมครับ
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้วได้ครับผมก็ขอบคุณคุณโยเกิร์ตที่มาเป็นแขกรับเชิญในรายการของเราด้วยนะครับแล้วก็
<laughs> ได้ค่ะ
มาเป็นตัวแทนของชาวราศีมังกรในวันนี้นะครับผมขอบคุณมากเลยครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ สำหรับวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการทำนายดวงชะตาของสิบสองราศีนะครับผมสำหรับใครก็ตามที่สนใจจะมาร่วมทำนายดวงชะตากันในรายการของ Bangkok Gold Official นะครับสามารถส่งชื่อเข้ามาในเพจ Facebook Bangkok Gold ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมหมอแชมป์ กันตพัฒน์ อัครเตชะวรนันท์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคราวหน้า สวัสดีครับ